พืชก็ไม่งาม ปุ๋ยก็แพง ชาวไร่ ชาวนา ชาวสวนฟังทางนี้ เราสามารถทำปุ๋ยขึ้นใช้ได้เอง ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรา สวัสดีครับทุกท่าน และ เอฟ จี ทวิชัยพี Channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่องปุ๋ย ตอนนี้ปุ๋ยขึ้นราคาและราคาแพงมาก เนื่องจากสถานการณ์โลกเป็นอย่างไรทุกท่านรู้กันดีนะครับ ในวันนี้ทางช่องวิไทยพี Channel จะมาแก้ปัญหา ชาวไร่ ชาวนา ชาวสวน เรื่องปุ๋ยขึ้นราคาแพงมาก เราสามารถทำปุ๋ยขึ้นใช้ได้เองเลยครับ วิถีไทยพี Channel มีทางออกให้ทุกท่าน ชาวไร่ชาวนาชาวสวน มาฟังทางนี้กันเลยครับ การทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชขึ้นใช้เอง ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือน ตอนนี้ปุ๋ยราคาแพงขึ้นมากเลยครับ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนจะต้องปรับสภาพในการใช้ปุ๋ย เราจะลดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้ ด้วยการทำปุ๋ยขึ้นใช้ได้เอง แบบง่ายๆ แบบนี้เลยครับ ในการใช้ปุ๋ยบำรุงต้นพืช เราทำได้เองในนี้นะครับ ผมเคยทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมไปหลายคลิปแล้วครับสำหรับน้ำหมักขี้วัว ในการทำน้ำหมักขี้วัวเราจะใช้อะไรบ้างครับ เราจะใช้ขี้วัวจำนวนหนึ่งขัน น้ำเปล่าจำนวน ยี่สิบ ลิตรก็ได้ครับ หรือ สิบ ลิตร แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราจะหมักไว้หนึ่งคืนก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะตักให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านไม่ได้ตามคลิปผมในวันนี้มาชมเลยครับ วิธีการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชแบบง่ายๆ ลดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้ดีเลยครับ นี่ครับ ปุ๋ยชั้นเลิศ ปุ๋ยชั้นดีจากขี้วัวครับ ในการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชแบบง่ายๆ เราจะมาทำหัวเชื้อกันเลยครับ น้ำหมักขี้วัวบำรุงต้นพืชเราให้งามไวโตเร็ว ติดดอกออกผลดกนะครับ ในการทำหัวเชื้อเราจะใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรครับ ใช้น้ำหมักขี้วัวประมาณหนึ่งแก้วหรือสองร้อยซีซีครับ แล้วก็เพิ่มด้วยตัวนี้เลยครับ ถ้าอยากให้ขั้วเหนียวใบเขียวขึ้น ใช้ตัวนี้เลยครับ เป็นกะปิ ใช้จำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วถ้าอยากให้รากของเราเดินเร็ว รากหาอาหารได้ดี เราก็จะใช้ตัวนี้เลยครับ มีวิตามินมากมาย ในเครื่องดื่มชูกำลัง เราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลัง สองช้อนโต๊ะครับ เมื่อเสร็จแล้วในการทำหัวเชื้อเราก็คนเลยครับ ในการทำหัวเชื้อขึ้นใช้ได้เองแบบนี้นะครับประหยัดรายจ่ายในน้ำนี้ประมาณหนึ่งลิตรนะครับในการทำหัวเชื้อ แล้วในการผสมสำหรับลดลาดต้นพืชนะครับเราจะใช้น้ำเปล่าประมาณห้าลิตร ใช้หัวเชื้อ ใส่ลงไปเลยครับเราจะใช้หัวเชื้อประมาณหนึ่งแก้วครับหรือสองร้อยซีซีครับ เห็นไหมครับเราใช้ไปเพียงนิดหน่อยเองครับหัวเชื้อของเราก็จะใช้ได้อีกหลายครั้งเลยครับ นี่ครับเราก็ได้ปุ๋ยชั้นดีในการบำรุงต้นพืชลดรายจ่ายภายในครัวเรือนตอนนี้ปุ๋ยแพงมากเลยครับเราทำขึ้นใช้ได้เองไม่ว่าจะเป็นนาข้าวหรือว่าพืชผลทางการเกษตรหรือว่าพืชไร่ใช้ได้เลยครับในการบำรุงต้นพืชถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำต้นพืชเราจะไม่เหี่ยวเฉาแต่กลับจะเจริญเติบโตงอกงามติดดอกออกผลเร็วด้วยครับ สำหรับตัวนี้นะครับเราสามารถเก็บไว้ได้หลายวันเลยนะครับ ดูนี่ครับยังเหลืออีกเยอะเลยครับส่วนผสมตรงนี้นะครับเราอาจจะใช้ได้ประมาณน้ำนะครับประมาณสามสิบลิตรเลยครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปบำรุงต้นพืชของเราเลยครับ การแก้ปัญหาปุ๋ยแพงเราทำปุ๋ยขึ้นใช้เองแบบง่ายๆลดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราครับลดลาดไปที่ต้นพืช ใช้เพียงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งต้นพืชเราจะเจริญเติบโตงอกงามเลยครับ ใช้ได้ทั้งในนาข้าวในสวนและพืชผลทางการเกษตรครับ ไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดเลยครับ พืชผักถ้าเหี่ยวเฉาแบบนี้เราใช้สูตรนี้เลยครับลดลาดไปเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทยพีชาแนลได้นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ ถ้าไม่ออกดอกนะครับใช้สูตรนี้ลดลาดเลยครับอีกไม่นาน ไม้ดอกแบบนี้ก็จะติดดอกให้เราเห็นสวยๆเลยครับ ไม้กระถางต้นพืชที่อยู่ในถุงชามแบบนี้เราก็สามารถลดลาดได้ครับ ในการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชตอนนี้ปุ๋ยแพงมากเราสามารถทำขึ้นใช้ได้เองครับประหยัดรายจ่ายได้เยอะเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิทยพีชาแนลด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิทยพีชาแนลครับผม ปุ๋ยแพงแค่ไหนเราสามารถทำขึ้นใช้ได้เองประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ